ต้มน้ำสะอาดให้เดือด ก้อนคนอร์ซุปหมูลงไปค่ะ รสชาติจะได้นัวเข้มข้น แววน้อยซื้อกระดูกซุปหมูมานะคะ โลละ 63 บาทค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ เศษชิ้นเนื้อค่ะ เนื้อหมู กดกระดูกหมูลงไปให้จมน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ เช็คดูนะคะ โอ้ เดือดสุดๆเลย เปื่อยหรือยัง โอ้ เปื่อยแล้วค่ะทุกคน หั่นต้นหอมและผักชียาวนะคะ หรือว่าหอมเปรย์ค่ะ หั่นมะนาวค่ะ เอาไว้บีบใส่ต้มแซ่บเลยค่ะ เอาเม็ดออกนะคะ ได้แล้วค่ะ มะนาวแป้น ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ ผักชีฝรั่ง ใส่เกลือลงไปนะคะ เนื้อเปื่อยสุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ตักเสิร์ฟความอร่อยค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยชิ้นนี้นะคะ ตักน้ำซุป โรยต้นหอมซอยค่ะ ผักชียาว บีบมะนาวลงไปนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ต้มแซบต้มซุปกระดูกหมูค่ะ รสจัดจ้านเลยนะคะ แซ่บๆนัวๆเลยจ้า